เหมือนไม่หนาวนะ
สวัสดีครับเพื่อนๆชาว Socialcam วันนี้เรามาอยู่ที่ อะไรนะจุดสูงสุดของแดนสยามโคเรียทาวน์ไม่ใช่
ไม่ใช่ไม่ใช่อยู่ที่โคเรียมันหนาวมาก
ตอนนี้หนาวมากอุณหภูมิอยู่ที่เท่าไหร่ไม่รู้แต่รู้แค่ว่าหนาวมากขึ้นมายอดดอยคือตอนทีแรกตอนระหว่างเดินทางขึ้นมาคือแบบ เป็นอะไรที่แบบมันร้อนอ่ะแล้วแบบไม่คาดคิดว่าแบบขึ้นมาบนดอยแล้วมันจะเย็นขนาดเนี้ย
อะไรหรอ
เย็นจนแข็งเลยอะไรอย่างนี้
อะไรแข็ง
หลายอย่างแข็งดูเรามาทริปกับใครกันบ้าง เฮ้ย
แดฮยอนครับ
วางไว้ตรงนั้นแหละ <laughs> ตอนนี้เราอยู่กันที่ดอยอินทนนท์กำลังเดิน เดินถ่ายรูปกัน เดี๋ยวเดินถ่ายรูปเสร็จเราก็จะกลับกรุงเทพกันแล้วนะฮะ ดูดูดูแต่ละคนย่าย
ชอบจังเลยอ่ะแบบมันถ่ายรูปสวยอ่ะ
เปเป้
บอกได้คำเดียวว่าหนาวมาก ไม่เคยเจอขนาดหนาวขนาดนี้มาก่อน โอเค ตอนนี้ถอดถุงมือ
เมื่อเช้าทำงานตาเต็มมากมาเที่ยวตาป่วยมาก
ถอดถุงมือ หนาวมาก โอเคไปแล้วแบตจะหมดแล้ว บ๊ายบาย